เมนูผักบุ้ง
<laughs> ผักบุ้งล้วนๆ
เพราะว่าเขาสั่งมา
<laughs>
ออเดอร์ลูกสาวสั่งเอาผักบุ้งล้วนไป
ไป
ไปละทำไงดี โอ้โห เตรียมพร้อม เก็บผักบุ้ง <laughs> ไม่ได้สอยอะไรหรอกเก็บผักบุ้งเอาไปลากมา น่ะเห็นไหมนั่นก็ไปด้วยไปกับเขาด้วย ตอนนี้มันเยอะมากเลยนะผักบุ้งเนี่ยได้กินทุกวันแหละทีนี้นะเอาแล้วนั่นคุณนายเห็นไหมวันนี้เป็นคุณนายลงคลองไปนู่นละลงสระไปนู่นไปเอา <laughs> ผักบุ้ง เก็บเอาแต่ยอดนะเด็ดเอาเด็ดเอามันสวยนะ น่ะเห็นไหมเนี่ยเขาจะดันดันดันมาเนี่ยมาถึงตรงนี้ก็ เดี๋ยวค่อยเด็ดค่อยเด็ดนะเห็นไหม นะเดี๋ยวเอามาเป็นแถวเลยนะยังไม่ได้ครึ่งเลยนะทั้งหมดน่ะ เพิ่งจะกินไปได้หน่อยเดียวนะมันลงไปครึ่งสระละ เอาแต่ยอดมาแก่ไม่ต้องเอานั่นเห็นไหม นั่นเด็ดเอาเด็ดเอาเยอะแยะ นั่นเอาหมดยังหมดลากมาอีกเยอะแยะนู่น นู่นน่ะเห็นไหมมายืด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 นั่นโอ้นั่น โอ้โหโอ้โหโอ้โห นั่นเห็นไหมเด็ดเอาเด็ดเอาเอามาแค่นั้นก็เด็ดก่อนเดี๋ยวมันทับกันน่ะเห็นไหมโอ้ประมาณว่ากลัวมันทับกันทับคนก็ได้ <laughs> เยอะแยะน่ะขาวจั๊วะเห็นไหมน่ะ เอาแล้วไปนั่น เห็นไหมเป็นตะกร้าละพอยังล่ะโอ้โหขึ้นได้ไหมได้เห็นไหมอุ้ยเก่งมาก <laughs> เอามาล้างมาถึงเอาทำไมเอามากองตรงนี้กองทำไมแหนเยอะ <laughs> ล้างแหนก่อนค่อยเอาเข้าบ้านเข้าบ้านถ้าลำล้างไม่ล้างอีกนั่นไง อันนั้นมาล้างไปทีนึงถ้ามาล้างนี่เดี๋ยวมันค้างเยอะ เนี่ยอย่างเงี้ยมาทำความสะอาดอีกทีนึงทีนี้ก็มาแล้ว นี่กระทะตั้งน้ำต้มผักบุ้งละอีงานนี้อันน่ะเห็นไหม งาเดือดปุ๊บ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 เนี่ยต้องให้เดือดอย่างนี้นะต้มผักบุ้งแล้วก็ฝาปิดเลยนั่นเดี๋ยวจะออกมาขาวจั๊วะสวยมากนั่นนะเห็นไหม น่ะเลิศนะอย่างเงี้ยใครจะใส่น้ำไม่เดือดนะดำ <laughs> ใส่น้ำเดือดเดือดโยนลงไปเลย แล้วจะเนี่ยจะเป็นอย่างนี้เลยสวย มาละงานนี้ โอ้โหลูกสาวเขาบอกว่าเขาจะกินปลาร้าเอาปลาร้ามาต้มอย่างเงี้ย เนี่ยเขาจะเอาไปจิ้มกับผักบุ้งจะกินตอนเด็กๆน่ะเด็กๆอ่ะพ่อก็บอกให้ทำงี้ ก็อยากกินป่นกินไม่ได้ไหมเอาปลาร้ามาต้มนะทำเป็นป่นให้ลูกกิน อาจจะเอาพริกใส่หน่อยนึงน่ะพริกป่นใส่หน่อยนึง เขาบอกเคยกินอย่างนี้จะกินอย่างนี้อ๋อทำได้ เอาบีบมะนาวใส่หน่อยนึงให้มันเปรี้ยวๆเค็มๆ เผ็ดๆหน่อยๆโอเคนั่นได้แล้ว <laughs> เมนูโปรดวันนี้อยากกินว่างั้นเถอะ โอเค ไป เลิศเลิศ คุณนายก็อยากกินอะไรทำได้หมด เนี่ย ปลาทูมาทอดแกล้ม นั่น ได้อยู่ ปลาทูมี มาแกล้มกัน เลิศ นาน ไป เสร็จเรียบร้อย
อันนี้ลูกสาวบอกว่าตอนเด็กๆ เขาน่ะ กินผักบุ้งต้มกับน้ำปลาร้า เพราะว่าเราน่ะทำป่นใส่พริก กินไม่ได้ พ่อเขาบอกว่าให้เอาน้ำปลาร้าเปล่าๆ หรอก ผักบุ้งเนี่ย หัดลูกกินผักตอนเด็ก เราจะหัดยังไง ก็ต้มผักเนี่ยมันเปื่อยๆ หน่อยนะ มันเป็นเหล็ก เอาน้ำปลาร้าเนี่ย เขาก็เอามาใส่แล้วก็คลุกข้าวอย่างเงี้ย เนี่ย หลอกลูกกินผัก เอามาใส่อย่างเงี้ย เอาน้ำปลาร้ามาใส่ เอาปลามาใส่หน่อยนึง เนี่ย เขาว่ากินป่นกับเราไม่ได้ ป่นใส่พริกไง เอาปลาทูมาใส่เขาหน่อยนึงอย่างงี้ แล้วทำไง ผักบุ้งนี่ก็เอามาให้หัดกิน เอาผักบุ้งมาหัด หัดให้ลูกกินเนาะ เด็ดเด็ดให้มันอย่างนี้ อันนั้นก็ช่างทำนะ พ่อเขานั่นน่ะ แล้วก็เอามาให้ลูกกิน แล้วสอนลูกกินคำใหญ่ซะด้วยนะ <laughs> เขากินข้าวคำใหญ่กับมันเนี่ยทำเงี้ย แล้วก็ลูกก็กิน มันก็เป็นเมนูหนึ่งอร่อย <laughs> เราทำให้เด็กเราไม่ต้องใส่พริก เราใส่มะนาวไปนิดนึง
อันนี้พอโตแล้วเลยใส่พริกป่นหน่อยหนึ่งเนาะ
อันนี้มันไม่มีเด็กแล้ว เดี๋ยวพริกป่นใส่นิดนึง เจ้าตัวเนี่ยอยากกิน แล้วก็ผักบุ้งต้ม ผักบุ้งต้มเนี่ยมันกินได้หลายอย่างอะ น้ำพริกก็กินได้
อันนี้ปลาร้า น้ำปลาร้า
น้ำปลาร้าต้ม กินกับผักบุ้งต้มเนี่ย ทำอย่างนี้
อร่อยอร่อยนะตอนเด็กๆ
ตอนเด็กๆ มันอร่อย เอาปลาทูใส่นิดนึง คือกินเหมือนคนใหญ่กินน้ำพริกอะ พูดง่ายๆ เนาะ คนใหญ่กินน้ำพริกก็ใส่ปลาทูด้วยอย่างเงี้ย อันนี้เขาเป็นเด็กไง กินน้ำพริกก็กินไม่ได้ หัดลูกกินอย่างนี้ ให้ใหญ่เขาก็กินเองเนี่ย แล้วก็เอาน้ำปลาร้าใส่ ใหม่ๆ ก็สอนเงี้ย อีกแป๊บหนึ่งไม่ต้องสอนนะ ทำเอง กินเอง ใหม่ๆ ก็สอนให้กินอย่างนี้แหละ สอนกินผัก กินไม่เป็นไง สอนกินผัก พอใหญ่หน่อยไม่ต้องสอน กินเอง
อร่อยนะ
เลิศเลิศ อร่อย
ง่ายแต่อร่อยมาก
บ้าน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 ๆ เลิศ